Bonjour tout le monde สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับนะก็มาเจอกับครูอ้วนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโออันนี้ก็จะเป็นวิดีโอในการที่จะติวคำศัพท์ PAT 7.1 นะครับ ซึ่งในวิดีโอเนี้ยครูก็จะมานำเสนอนะครับนะคำศัพท์นะที่อาจจะออกข้อสอบ PAT 7.1 นะครับมาในรูปของโจทย์ข้อสอบนะแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ petit à petit นะเรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเพื่อนะให้นักเรียนเนี่ยได้นะไม่เครียดมากนะครับนะหัดเจอคำศัพท์ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่านะข้อแรกนะฮะเราจะนะมีอะไรบ้างนะครับตึงนะข้อสอบนะหลายๆปีนะถ้าจะทดสอบคำศัพท์ก็มักจะมาเป็นภาพนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยเราเห็นละว่านะคนนี้เขาจามใช่ไหมนะครับนะโจทย์คือ que fait-il que fait-il นะครับ que นะก็แปลว่าอะไรใช่ไหม fait อันนี้ก็คือมาจากเว็บ faire ที่แปลว่าทำเนาะ il ก็แปลว่าเขาผู้ชายใช่ไหมนะเขาทำอะไรคราวนี้เรามาดู choice กันเลยนะข้อ A il tousse ข้อ B il éternue ข้อ C il bâille ข้อ D il dort นะครับ il tousse il éternue il bâille il dort นะครับเดี๋ยวถ้านักเรียนอยากจะฝึกทำเองนะครับนะลองฝึกทำเองก่อนดีกว่าเนาะก็คือให้นักเรียนหยุดวิดีโอเอาไว้นะครับนะแล้วแต่ว่าในส่วนของครูครูก็จะเฉลยอธิบายต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่านะในวิดีโอนี้อยากให้นักเรียนได้ลองฝึกทำเองนะถ้าจะเดาก็เดาด้วยตัวเองก่อนนะครับนะแล้วก็มาดูเฉลยแล้วครูก็จะเฉลยเลยนะครับนะ corriger หรือว่าเฉลยข้อนี้ก็คือนะครับตอบข้อ B il éternue il éternue นะครับนะคำตอบคือข้อ B นะครับ verbe éternuer นะครับ éternuer เนี่ยนะก็แปลว่าจามนะครับนะผู้ชายคนนี้เขาจามนะ il éternue นะส่วนข้อ R il tousse อันนี้ก็คือมาจาก verbe tousser tousser แปลว่าไอนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ไอซะทีเดียวนะครับนะข้อ C il bâille นะ il bâille อันนี้ก็คือมาจาก verbe bâiller นะครับแปลว่าหาวนะหาวนะครับแล้วก็ข้อ D il dort อันนี้ก็คือมาจาก verbe dormir ที่แปลว่านอนหลับนะครับนะก็นะข้อแรกนะครับตอบนะ il éternue นะหรือว่า verbe éternuer ที่แปลว่าจามนะครับ สำหรับนี้ผ่านไปแล้วข้อแรกเป็นไงครับทำกันถูกไหมนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปนะครับ นะ ตึ้งเราเห็นภาพนี้นะก็อะไรเป็นนักกีฬาฟันดาบเนาะนะครับนะอันนี้โจทย์คืออะไร Il fait quel sport? Il fait quel sport? ก็คือเขาเล่นกีฬาอะไรนั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเราลองมาดูช้อยนะครับนะข้อ A Il fait de la planche à voile. Il fait de la planche à voile. ข้อ B Il fait de l'haltérophilie. Il fait de l'haltérophilie. ข้อ C Il fait de l'équitation. Il fait de l'équitation. ข้อ D Il fait de l'escrime. Il fait de l'escrime. นะครับนะนักเรียนลองพิจารณาลองเลือกดูนะครับหยุดวิดีโอเอาไว้นะครับแล้วก็ลองเลือกด้วยตัวเองนะครับแล้วเราก็จะมาดูเฉลยไปด้วยกันนะครับสำหรับเฉลยข้อนี้นะครับก็คือ เทงนะ corriger แปลว่าเฉลยคือข้อ D il fait de l'escrime. Il fait de l'escrime นะครับนะข้อ D verbe faire de l'escrime เนี่ยตัวนี้นะก็แปลว่าฟันดาบเล่นฟันดาบนะครับก็จะตรงกับภาพที่สุดอันนี้เรามาดูข้ออื่นนะครับอย่างข้อ R il fait de la planche à voile นะครับ verbe faire de la planche à voile นะก็แปลว่าเล่นวินเซิร์ฟนั่นเองนะครับนะก็คำว่า voile ตัวนี้แปลว่าผ้าใบเหมือนผ้าใบเรือที่เขาใช้แบบ โต้คลื่นอะไรเงี้ยเล่นกับลมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ la planche เนี่ยปกติจะแปลว่าเขียงใช่ไหมแต่ถ้า la planche à voile ก็จะแปลว่าไอตัวที่เป็นวินเซิร์ฟเป็นกระดานที่เราเหยียบนะ voile ก็เป็นผ้าใบที่เราต้องควบคุมใบเรือนะครับนะฮะ ข้อ B il fait de l'haltérophilie นะครับแบบ faire de l'haltérophilie ก็คือยกน้ำหนักนั่นเองนะครับยกน้ำหนักนะครับนะข้อ C นะ il fait de l'équitation นะครับ verbe faire de l'équitation ก็จะแปลว่าขี่ม้านะครับนะขี่ม้านะครับข้อนี้ตอบถูกกันไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปกันเลยนะครับ นะ ตึงเราเห็นข้อความนี้ c'est จุดจุด les élèves vont à l'école นะ แล้วเรามาดู choice กันซิว่านะเราจะต้องใส่อะไรเนี่ย นะข้อ A le jour férié le jour férié ข้อ B les vacances les vacances ข้อ C la rentrée la rentrée ข้อ D le week-end le week-end นะนักเรียนลองหยุดเวลานะครับแล้วลองพิจารณาโจทย์ซิว่าตรงเนี้ยเราจะเติมอะไรนะครับนะ อ่ะนะเรามาดูเฉลยกันนะครับนะเฉลย corrigé คำตอบคือข้อ C la rentrée la rentrée นะครับนะ la rentrée แปลว่าอะไรเอ่ย la rentrée ก็แปลว่าการเปิดเรียนนั่นเองนะการเปิดเทอมอย่างเงี้ยเปิดเรียนเปิดเทอมนะครับ la rentrée นะครับก็นะจะตรงกับตรงนี้ที่สุดนะครับ c'est la rentrée ก็แปลว่านี่คือช่วงเปิดเทอม Les élèves vont à l'école นะครับ les élèves ก็คือพวกเด็กๆนักเรียนเนี่ย vont นะอันนี้ก็คือ verbe aller ใช่ไหมที่แปลว่าไปนะครับที่โรงเรียนนะ à l'école นะเพราะฉะนั้นนะอันนี้ก็น่าจะใส่ la rentrée นะครับก็คือพอเปิดเทอมปุ๊บนักเรียนก็ไปโรงเรียน แต่ข้ออื่นทำไมเติมไม่ได้ ข้อ A le jour férié นะ le jour férié ก็แปลว่าวันหยุดราชการนะครับนะซึ่งวันหยุดราชการนักเรียนก็ไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมข้อ B les vacances นะ les vacances ว่าปิดเทอมนะจะตรงข้ามกับ la rentrée นะครับนะมันปิดเทอมก็ไม่ตรงกับตรงนี้แล้วเพราะอันนี้นักเรียนเขาไปโรงเรียนนะใช่ไหมข้อ D le week-end นะวันหยุดสุดสัปดาห์แน่นอนนักเรียนไม่ไปโรงเรียนนะครับก็จะมีแต่ข้อ C la rentrée ที่จะนะสัมพันธ์กับประโยคข้างหลังมากที่สุดนะครับนะต่อมาเรามาดูข้อต่อไปกันเลยจึง Un habitant de la ville Nice est จุดๆนะครับนะ un habitant de la ville Nice est นะครับเรามาดู choice ซิว่าเราอันนี้ก็จะเป็นภาพนะโจทย์ข้อนี้เขาถามถึงเมืองนิสใช่ไหมมันมีคำว่านิสอยู่เห็นไหมนะนี่คือเมืองนิสนะนี่เป็นภาพเมืองนิสนะครับนะนักเรียนเดาได้ไหมว่าอันเนี้ยคือทะเลอะไรคำตอบก็คือ la mer Méditerranée นะครับ la mer Méditerranée หรือว่าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเองนะครับนะเพราะว่าเมืองนิสเนี่ยจะอยู่ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับอยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสใช่ไหมข้อสอบเคยออกข้อนี้นะว่าเมืองนิสอยู่ตรงไหนเนี่ยถามง่ายๆโง่ๆแบบนี้เลยนะครับนะก็นะติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วนักเรียนเห็นตรงนี้ไหมนะทางเดินตรงเนี้ยนะตรงนี้เขาเรียกว่า la promenade des Anglais la promenade des Anglais นะครับ la promenade แปลว่าการเดินเล่นนะ des Anglais ที่แปลว่าชาวอังกฤษนะครับทำไมถึงชื่อว่า la promenade des Anglais นะครับนะเป็นที่สำหรับเดินเล่นของชาวอังกฤษ ก็คือเท่าที่เคยถามเข้ามาเขาบอกว่า ด้วยความที่เมืองนิสเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมืองที่มีเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองตากอากาศนะครับแล้วก็จะมี ชาวต่างชาติ ชาวอังกฤษเนี่ยนะมาอยู่ที่เมืองนี้กันเยอะนะครับเพราะฉะนั้น นะและที่ด้วยความที่ตรงเนี้ยเป็นสถานที่ตากอากาศนะครับก็ คนก็จะมาอยู่ตรงนี้กันเยอะ โดยเฉพาะชาวอังกฤษ เพราะเขาบอกว่าเนี่ยชาวอังกฤษเนี่ยมาเที่ยวเมืองนี้กันเยอะมากนะครับ มาซื้อบ้านซื้อคอนโดอะไรอยู่นะครับ แล้วถึงเวลาพักร้อนก็มาตากอากาศที่นี่ แล้วตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เขามาเดินนะตากอากาศอาบแดดกัน ก็นะเขาก็เลยบอกว่าจะได้ยินแต่ภาษาอังกฤษ นะครับ ก็เลยตั้งชื่อนะ ถนนตรงนี้ว่า La Promenade des Anglais นะครับ หรือว่าทางเดินเล่นของพวกชาวพวกคนอังกฤษอะไรแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูนะข้อโจทย์ข้อนี้ choice ข้อนี้นะครับนะว่ามีอะไรบ้างเราจะต้องเติมอะไรนะครับ ข้อ A Niçois ข้อ B Niçais ข้อ C Nicain ข้อ D Nicien Niçois Niçais Nicain Nicien นะครับนักเรียนจะตอบข้อไหนดีนะครับนักเรียนลองหยุดเวลาแล้วลองคิดดูนะครับว่านักเรียนจะตอบข้อไหนสำหรับครูครูก็จะเฉลยเลยนะครับ สำหรับข้อนี้นะ corriger เฉลยคือ ข้อ A Niçois Niçois นะครับ นะเรามาดูโจทย์ก่อนมันแปลว่าอะไร Un habitant de la ville Nice est un habitant habitant อันนี้นักเรียนอาจจะเคยเห็นแบบ habiter ที่แปลว่าอาศัยอยู่ habitant ตัวนี้เป็นคำนามก็คือผู้ที่อาศัย หรือคนที่อาศัยอยู่ในเมืองนิส นะคือหรือเรียกว่าอะไร นะครับ ถ้าคนที่อยู่ที่ปารีสชาวเมืองปารีสเราเรียกว่า Parisien ใช่ไหม คนที่อยู่ที่เมืองลียงเราเรียกว่า Lyonnais ใช่ไหมคนที่อยู่ที่บอร์โดเราก็จะเรียกว่า Bordelais นะครับ คนที่อยู่เมืองเกรนอบลเราเรียกว่า Grenoblois นะครับทีนี้คนที่อยู่ที่เมืองนิสล่ะนะครับเราก็จะเรียกว่า Niçois นะครับ Niçois ข้อนี้ นะครับ คำตอบก็คือข้อ R นะครับคำว่า Niçois ถ้าเกิดว่านะคุณครูของนักเรียนเนี่ยนะเคยสอนนักเรียนทำอาหารทำสลัด ครูค่อนข้างแน่ใจว่านักเรียนต้องเคยได้ยินผ่านหู la salade niçoise la salade niçoise ก็มาจากคำนี้นี่แหละนี่แต่ว่าคำว่า niçoise ก็คือมันจะเติม e ลงไปตรงท้ายคำว่า niçois เพราะว่า la salade niçoise นะสลัดเป็นเพศหญิง Niçois นะก็เลยต้องเติม e แล้วออกเสียงว่า niçoise นะครับสลัด niçoise ก็คือเป็นสลัดที่มีต้นกำเนิดมาจากเมืองนิสนั่นเองนะครับนะฮะก็นะไม่รู้ใครตอบถูกกันบ้างนะครับนะสำหรับข้อนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ นะเราเห็นป้ายนี้ Défense de déposer des ordures. Défense de déposer des ordures นะเรามาดูโจทย์ Qu'est-ce que cela veut dire? Qu'est-ce que cela veut dire? นะโจทย์ถามมาอย่างเงี้ยครูยังไม่บอกแล้วกันนะให้นักเรียนลองคิดเองนะแล้วดู choice นะครับ ข้อ A Vous pouvez laisser les déchets ici. Vous pouvez laisser les déchets ici นะครับหรือว่าจะเป็นข้อ B C'est un endroit pour déposer des ordures. C'est un endroit pour déposer des ordures. หรือข้อ C Les ordures ménagères sont ramassées par le service municipal. Les ordures ménagères sont ramassées par le service municipal. หรือข้อ D Il est interdit de laisser les déchets. Il est interdit de laisser les déchets นะครับนักเรียนลองคิดพิจารณาดูนะครับนะกดหยุดเวลาเอาไว้นะครับแล้วลองคิดดูว่านักเรียนจะเลือกข้อไหนนะครับสำหรับครูครูก็จะเฉลยเลยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับก็นะ corriger หรือว่าเฉลยนั่นก็คือ ข้อ D นั่นเอง Il est interdit de laisser les déchets ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่โจทย์เลยนะครับว่าตรงเนี้ยนะทำไมถึงตอบข้อ D นะครับ นะในโจทย์ défense de déposer des ordures défense ตัวนี้แปลว่าป้องกันหรือแปลว่าห้ามนั่นเองห้ามทำนะป้องกันไม่ให้ทำอะไรป้องกันไม่ให้ทำหรือห้ามไม่ให้ทำอะไร déposer des ordures นะ déposer แปลว่าวางตั้ง des ordures แปลว่าขยะ ก็คือห้ามที่จะทิ้งหรือวางขยะตรงนี้ใช่ไหมนะอันนี้เป็นป้ายห้ามทิ้งขยะนั่นเองนะโจทย์ถามว่า qu'est-ce que cela veut dire นะ qu'est-ce que แปลว่าอะไร cela ก็แปลว่าสิ่งนี้ veut dire ก็คือหมายความว่า นะเราก็ต้องหาข้อที่ห้ามทิ้งขยะใช่ไหมคำตอบก็คือข้อ D นะครับ il est interdit เนี่ย interdit แปลว่าห้าม ที่จะ laisser laisser แปลว่าปล่อยวางทิ้งใช่ไหมนะก็คือห้ามทิ้ง les déchets déchets ก็แปลว่าขยะเหมือนกันนะก็คือห้ามทิ้งขยะนั่นเองอันนี้เราไปดูข้ออื่นกันข้ออื่น <coughs> นะครับว่าทำไมถึง ตอบข้อเหล่านี้ไม่ได้ ข้อ R vous pouvez laisser les déchets ici คุณสามารถ laisser ปล่อยวางทิ้ง les déchets ขยะที่นี่ ก็ไม่ได้นะครับนะไม่ถูกต้องนะสามารถเราเพราะป้ายเขาห้ามทิ้งอยู่ใช่ไหมข้อ B c'est un endroit pour déposer des ordures นะ c'est un endroit มันคือสถานที่นะ un endroit นะสถานที่สำหรับนะ pour déposer des ordures ก็คือทิ้งขยะก็ไม่ใช่นะไม่ตรงกัน นะข้อ C les ordures ménagères sont ramassées par le service municipal les ordures ménagères แปลว่าขยะที่ ménagère ที่แปลว่างานเกี่ยวกับการบ้านใช่ไหมอันนี้คือขยะที่เกิดจากครัวเรือนนั่นเองนะขยะที่เกิดจากครัวเรือน sont ramassées นะ verbe ramasser แปลว่าเก็บ นะครับเก็บก็คืออะไรที่มันวางอยู่ที่พื้นแล้วเราก็เก็บขึ้นมาเราจะเรียก ramasser นะครับนะฮะsont ramassées อันนี้ก็อยู่ในรูปของประโยคที่เป็น la voix passive หรือว่า passive voice นั่นเองนะก็คือถูกเก็บนะจะต้องแปลว่าถูกเก็บโดยนะครับ le service municipal ก็คือบริการของเทศบาลนะครับคำว่า le service แปลว่าการบริการ municipal แปลว่าเกี่ยวกับเทศบาลนั่นก็คือเทศบาลก็จะมาเก็บขยะนะที่ในครัวเรือนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับตอบคือ il est interdit de laisser les déchets นะครับห้ามทิ้งขยะนะครับนะถูกกันไหมเอ่ยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไป นะครับ ตึงเห็นภาพอันนี้นะเราเห็นภาพอันนี้นะเราก็พอจะพิจารณาได้แล้วว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมนะครับนะเราเห็นถังขยะใบแรกสีฟ้าเนี่ยนะเป็นขวดแก้วใช่ไหมใบสีเขียวข้างหลังเนี่ยเป็นเหมือนเป็นกระดาษใบสีเหลืองเข้มตรงเนี้ยก็เป็นอะไรเป็นขวดพลาสติกนะครับส่วนใบข้างหลังนี่นะเหลืองอ่อนตรงนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไร เป็นพวกกระป๋องอลูมิเนียมทั้งหลายนะครับอันนี้โจทย์ Qu'est-ce qu'il faut faire d'après cette image? Qu'est-ce qu'il faut faire d'après cette image? นะครับอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนลองคิดเองว่าโจทย์เขาต้องการอะไรนะครับ Choice ข้อ A il faut jeter les déchets dans la poubelle. Il faut jeter les déchets dans la poubelle. หรือข้อ B il faut trier les déchets. Il faut trier les déchets. หรือข้อ C il faut descendre la poubelle à l'heure. Il faut descendre la poubelle à l'heure. หรือข้อ D il faut colorier les poubelles. Il faut colorier les poubelles.
นักเรียนลองหยุดเวลาแล้วลองเลือกดูนะครับว่านักเรียนจะตอบว่าอะไรนะครับสำหรับครูครูก็จะเฉลยเลยนะครับสำหรับข้อนี้ corriger เฉลยนั่นก็คือ ข้อ B นะครับนะ il faut trier les déchets อ่ะทีนี้เราลองมาดูนะจากภาพนี้ที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้ใช่ไหมมันคือการแยกขยะใช่ไหมโจทย์ถามว่า qu'est-ce qu'il faut faire d'après cette image qu'est-ce que แปลว่าอะไรใช่ไหม il faut faire คือเรามันควรจะต้องทำนะก็คือมันจะต้องทำอะไร d'après cette image นะครับตามภาพนี้เราควรต้องทำอะไรคำตอบก็คือข้อ B ใช่ไหม il faut trier les déchets นะครับคำว่า il faut แปลว่าต้องใช่ไหม trier les déchets แปลว่าแยกขยะนั่นเอง les déchets แปลว่าขยะ trier คือแยกออกจากกันนะครับนะ trier les déchets คือแยกขยะ เพราะฉะนั้นก็จะตรงตามภาพที่สุดนะครับ il faut trier les déchets นะครับ ในฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาจะทำการ trier les déchets หรือว่าแยกขยะกันเป็นกิจจลักษณะเลยทีเดียวนะครับอันนี้เรามาดูข้ออื่นบ้างว่าทำไมถึงไม่ใช่ อย่างข้อ A il faut jeter les déchets dans la poubelle นะมันควรจะต้อง jeter les déchets jeter แปลว่าขว้างปาโยน les déchets แปลว่าขยะใช่ไหมก็คือมันควรที่จะทิ้งขยะลงใน la poubelle แปลว่าถังขยะนะครับก็นะมันไม่ตรงซะทีเดียวใช่ไหมเพราะว่าในนี้มันคือการแยกขยะมันไม่ใช่แค่การทิ้งขยะธรรมดาใช่ไหมส่วนข้อ C il faut descendre la poubelle à l'heure นะ descendre แปลว่าลงปกติ descendre แปลว่าลงใช่ไหมแต่ถ้า descendre แล้วตามด้วยกรรมตรง la poubelle แบบนี้นะก็จะแปลว่าเอาอะไรลง อันนี้ก็จะแปลว่าเอาถังขยะลงมา à l'heure คือให้ตรงเวลานะครับนะ คือเหมือนกับเอาออกมาทิ้งหน้าบ้านนั่นเองนะครับหรือ il faut colorier les poubelles นะครับ colorier แปลว่าระบายสีหรือทาสี les poubelles ก็แปลว่าถังขยะนะครับก็ไม่ตรงนะครับนะข้อนี้ตอบถูกกันไหมเอ่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ ตึงนะเราเห็นภาพนะอันนี้นะครับนะ โจทย์ De quoi s'agit-il ce panneau? De quoi s'agit-il ce panneau? นะเรามาดูช้อยกันนะครับ ข้อ A c'est le rond-point นะครับ c'est le rond-point ข้อ
1 24B La route est fermée, il faut tourner la voiture. La route est fermée, il faut tourner la voiture. ข้อ C Il faut ralentir la voiture car il y a des travaux. Il faut ralentir la voiture car il y a des travaux. ข้อ D นะครับ La circulation est sous la caméra de surveillance. La circulation est sous la caméra de surveillance. นักเรียนลองหยุดเวลานะครับ แล้วก็ลองเลือกคำตอบของนักเรียนดูนะครับ ดูซิว่าจะตรงกับคำตอบของครูหรือเปล่านะครับสำหรับครูก็จะเฉลยเลยนะครับ corriger ก็คือข้อ A นั่นเองนะครับ c'est le rond-point นะครับคราวนี้เรามาดูเหตุผล เราเห็นภาพนี้ละใช่ไหมนะครับเรานะแล้วโจทย์ก็ถาม de quoi s'agit-il ce panneau นะ ce panneau นะ panneau แปลว่าป้ายนะหรือป้ายสัญญาณนะครับ panneau de quoi s'agit-il ก็แปลว่า what is it about คือมันแปลว่าอะไรนะมันเกี่ยวกับอะไรนะป้ายนี้มันเกี่ยวกับอะไรคำตอบก็คือ c'est le rond-point นะครับ le rond-point ก็คือถ้าจะแปลง่ายก็แปลว่าวงเวียนนะครับก็คือมันจะเป็นเกาะกลางถนนใช่ไหมแล้วก็ถนนเป็นวงกลมล้อมรอบเนี่ยเขาเรียกว่า le rond-point ภาษาไทยเราแปลง่ายว่าวงเวียนใช่ไหมนะครับนะก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของการเดินรถเป็นวงเวียนนะจะมีวงเวียนอยู่ข้างหน้านั่นเองนะครับส่วนข้อ B ทำไมถึงไม่ใช่ La route est fermée นะถนนมันถูกปิดนะ Il faut tourner la voiture นะมันควรที่จะต้องเลี้ยวรถนะหรือกลับรถไปนะครับนะข้อ C il faut ralentir la voiture car il y a des travaux. Ralentir la voiture ralentir ตัวนี้แปลว่าทำให้ช้าลงนะครับมันมาจากคำ adjectif lent L E N T lent แปลว่าช้านะ ralentir แปลว่าทำให้ช้าทำให้อะไรช้าทำให้รถช้าลง นั่นก็คือชะลอความเร็วนั่นเองนะ ralentir la voiture แปลว่าชะลอรถ car เพราะ il y a มี des travaux des travaux ก็แปลว่าการก่อสร้างนะครับนะถ้าบนถนนก็จะว่าการสร้างซ่อมทางนั่นเองนะครับนะข้อ D ล่ะ La circulation est sous la caméra de surveillance. La circulation ก็แปลว่าการสัญจรไปมานะครับมันอยู่ภายใต้ la caméra de surveillance ก็คือ la caméra ก็แปลว่ากล้อง surveillance แปลว่าการจ้องดูการเฝ้าดูนะมันมาจากเว็บ surveiller ที่แปลว่าเฝ้าดูนะครับนะ la caméra de surveillance ก็จะแปลว่า
กล้องวงจรปิด หรือว่ากล้อง CCTV นั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือตอบว่า c'est le rond-point นะครับนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทำถูกหมดกันไหมเอ่ยนะครับนะถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรนะครับ ขอแค่ให้นักเรียนได้พยายามจดศัพท์ เรียนรู้คำศัพท์ไปเรื่อยๆนะครับนะค่อยๆดูไปนะครับ เดี๋ยววิดีโอครั้งต่อไปครูก็จะมานำเสนอคำศัพท์อีกเรื่อยๆนะครับตามโอกาสนะครับนะเผื่อว่าให้นักเรียนได้เรียนรู้ petit à petit ก็คือเรียนรู้ไปทีละเล็กทีละน้อยนะครับ แล้วก็นะพร้อมทำข้อสอบได้นะครับนะอ่ะสำหรับครูก็ในวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ merci beaucoup et au revoir.